สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมีงานเชื่อมระหว่างทองแดงกับตัวสแตนเลสนะครับ ชิ้นงานตัวนี้เขาเรียกว่าตัว Heat Condenser นะครับ ตัวทำน้ำอุ่นให้กับโรงแรมเนี่ยนะครับเนี่ยครับ เป็นการสั่งซื้อมาจากเมืองจีนนะครับเนี่ยครับ ด้วยไม่ให้เกิดความเสียหายของชิ้นงานนะครับ เราจะจุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำเพื่อเชื่อมไม่ให้ความร้อนนะครับ ไปกระทบกับชิ้นงานให้มันเสียหายนะครับ ผมต้องเชื่อมในน้ำนะครับนี่ครับ ส่วนที่ผมจะนำเสนอคือไอ้ลวดเชื่อมเนี่ยครับลวดเชื่อมตัวนี้ครับที่จะประสานระหว่างทองแดงนะครับ กับสแตนเลสได้ดีอยู่นะครับ ด้วยการเชื่อมไปเบื้องต้นนะครับเนี่ยครับไหลได้ดีอยู่นะครับ ตัวนี้มันจะมีฟักในตัวนะครับ เราจะจุ่มฟักไปอีกรอบก็ได้นะครับนี่ไหลได้เกาะได้ดีมากครับ เชื่อมได้ง่ายครับ ด้วยอุณหภูมิก็ อุณหภูมิการปรับความร้อนก็เท่าๆกับทองแดงกับทองแดงนี่แหละครับ เนี่ยครับไหลได้ดีอยู่นะครับ ไหลได้ดีเกาะได้แน่นนะครับ เกาะได้แน่นเนี่ยครับก็เลยนำเสนอลวดเชื่อมเส้นนี้นะครับ ถ้าทีมถ้า เอฟ ซี หรือเพื่อนช่างนะครับ มีการเชื่อมระหว่างทองแดงครับกับตัวสแตนเลสนะครับนำเสนอเลยนะครับเนี่ยลวดเชื่อมเนี้ยครับใช้งานได้นะครับดีอยู่นะครับ ไหลได้ดีนะครับ เกาะได้แน่นอยู่นะครับ นี่ผมก็เลยนำเสนอนะครับลวดเชื่อมเส้นนี้นะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ เอฟ ซี นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ